สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีหลัง ครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาถึงชาวราศีกุมลัคนากุมแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนาสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมเมื่อผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ บอกว่าไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ครั้งนี้มาดามจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ดังนั้นชาวราศีกุมหรือลัคนากุมอธิษฐานว่าไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ในช่วงของครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ราหูย้ายจะส่งผลอะไรให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงครึ่งปีแรกบ้าง ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน แล้วเรามาดูกันนะคะว่าศาสตร์ไพ่เล่าเรื่อง ไพ่จะเล่าเรื่องบอกเราไปว่าช่วงนี้ครึ่งปีแรกนี้ อะไรของคุณที่โดดเด่น แล้วอะไรที่ต้องระมัดระวัง หรือโดดเด่นทางด้านดีหรือด้านลบนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรที่โดดเด่นหรือมีอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างไหม สิบเหรียญ ใบแรกได้สิบเหรียญเลย โอ้ย ดีใจชาวราศีกุม เขาบอกอยู่นะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ราหูย้ายในราศีกุมมีผลนะ เรื่องการงานการเงินโอเคเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบเหรียญบอกจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของชาวราศีกุมในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน การเงินดีการงานดีมีความอุดมสมบูรณ์ให้กับครอบครัว ครอบครัวมีความสุข หรืออาจที่จะได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะได้ สืบทอดธุรกิจเกี่ยวจากครอบครัวได้เลยทีเดียวนะคะ ครอบครัวมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น อือหือ สิบเหรียญไม่พอยังมาติดกับแปดไม้เท้า เขาบอกว่าอะไรก็ตามที่ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมทำอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เป็นการที่เริ่มต้นอย่างมีเป้าหมาย เริ่มต้นได้อย่างรวดเร็วและเริ่มต้นได้อย่างดี ไปแบบชนิดไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางชาวราศีกุมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องครอบครัว หรือแม้กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังทำเอาไว้ ชาวราศีกุมต้องบอกเลยว่าในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่นะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมจัดว่าดีดีมากเลย เพราะว่าสิบเหรียญไม่พอยังมาติดกับแปดไม้เท้า มีการเริ่มต้นที่ พุ่งพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไปสู่เป้าหมายอย่างที่คาดคิดด้วย Temperance ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงจากปีหก หกหก ต้องบอกเลยว่าจากปีหกหกมันอาจจะมีการ drop มันอาจจะมีการลำบาก มันอาจจะมีการที่ไม่ค่อยดี แต่ปีหกเจ็ดชีวิตคุณพลิกฟื้นนะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงองค์กร ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงด้านหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงธุรกิจ หรือธุรกิจเดิมที่ทำอาจจะมีการพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้น ส่งผลทำให้คุณบรรลุเป้าหมายแล้วมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ดียิ่งขึ้น สิบเหรียญส่งผลทำว่าครอบครัวคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ แต่เขาเตือนนิดนึงว่าชาวราศีกุมสองเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าคุณเป็นคนโลเล จะทำอะไรอย่าโลเล ด้วยชาวราศีกุมเองเนี่ยมันมีมันมีน้ำผสมไงใช่ไหมเป็นคนที่เทน้ำอ่ะนะคะ เป็นคนที่เทน้ำมีความช่วยเหลือคนอื่น หรืออาจที่จะ การเงินของคุณหรือ มันต้องบอกถึงว่าเรื่องการเงินด้วยนะ คุณอาจที่จะทำงานดีก็จริงแต่การเงินเนี่ยมันเข้าซ้ายจ่ายขวา ต้องบอกเลยว่าชาวราศีกุมงานคุณจะดีก็จริง แต่คุณมีเรื่องของการที่ว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงิน อ่ะ มาดูต่อไพ่จะบอกต่อว่าอะไร Justice อีก เขาบอกว่าถ้าจะช่วยเหลือใครให้ช่วยเหลือตามความเหมาะสม อย่าทำอะไรหรือช่วยเหลือใครจนเกินความสามารถของตัวเอง หรือ เราต้องช่วยเหลือคนตามที่ เหตุผลที่มีไม่ใช่ว่าคนมาขอความช่วยเหลือเราแล้ว เราจะช่วยตามที่เขาเรียกร้องนะคะ ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในที่นี้เขาบอกว่า Justice เนี่ยคุณเป็นคนที่ทำอะไรอ่ะค่อนข้างที่ต้องทำแบบตรงไปตรงมานะ ยิ่งจะถึงจะส่งผลดี ยิ่งจะส่งแล้วก็การตรงไปตรงมากับครอบครัวด้วย เพราะว่า Justice ติดกับ สิบเหรียญนะคะ ติดกับอะไร ติดกับเด็กถ้วย ดังนั้นอ่ะการดูแลครอบครัวก็ต้องดูแลให้มันเป็นธรรมกับตัวเราเองด้วย ไม่ใช่ว่าดูแลจนเกินกำลังเราเกินไป โดยเฉพาะรักลูกรักหลานรักได้นะ ชาวราศีกุมจะหมดไปกับเรื่องลูกหลานด้วยนะคะ รักลูกรักหลานรักได้ แต่ก็ต้องรักให้มันแบบว่าเรียกว่า เอ้ย อย่าเหลือบากว่าแรงเราเกินไป ต้องให้คนที่เขามีความรับผิดชอบ ที่โดยตรงอะรับผิดชอบมากกว่าตัวคุณนะคะ ไม่ใช่คุณไปรับผิดชอบเองทั้งหมดเลย ในที่นี้ ได้อัศวิน <coughs> อัศวินถ้วยเป็นคนขี้ใจอ่อน เป็นคนขี้สงสาร ดังนั้นน่ะมันอดไม่ได้ มันอดไม่ได้ที่จะช่วย มันจึงทำให้คุณเป็นเงินหมุนไง งานเข้ามาดีนะ งานดีเงินก็ดีนะ เพราะมันเป็นสิบเหรียญนะ แต่มันจะหมดไปกับคนในครอบครัว หมดไปกับลูกหลาน หมดไปกับเด็กดาบ เด็กดาบเป็นไง จริงๆ ในนี้เขาขึ้น โอ้โห ราศีกุมคุณหมดกับเด็กจริงๆนะ คุณน่ากลัวจะต้องมีลูก มีหลาน มีบริวาร ที่คุณดูแลอยู่ ชาวราศีกุมหมดไปกับสิ่งนี้ มีเงินทองหมดไปกับลูกกับหลาน มีหมดไปกับการที่เรียกไม่ช่วยก็ไม่ได้ มันก็ห่วงอยู่ดี มันมีความเป็นห่วงเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้เงินทองน่ะ ต้อง นะ พอมาไพ่ใบนี้ขึ้นยิ่งเข้าใจใหญ่เลยก็เราเป็น Hierophant น่ะ น้องมันก็อดไม่ได้ที่จะต้องช่วยเหลือคนในการปกครองนะคะต้องดูแลต้องให้การช่วยเหลือมันอดไม่ได้มันยังไงมันก็ต้องช่วยช่วยแล้วตัวเองช่วยได้อะเขาบอกว่าในที่นี้ช่วยได้ไม่ใช่ช่วยไม่ได้มันก็ต้องช่วยแต่ช่วยยังไงให้ตัวเราอย่าเดือดร้อนนะคะ <coughs> แปดถ้วย ช่วยไปช่วยมามันเหนื่อยหนักมากๆเดี๋ยวฉันทิ้งนะเดี๋ยวฉันไม่ไหวนะถ้าเกิดมันไม่มีใครมาช่วยร่วมรับผิดชอบให้ฉันจะต้องมาคอยรับผิดชอบอยู่คนเดียวเขาบอกว่าบางทีอยากจะทิ้งแต่ทิ้งได้ไหมมาดูสิ ทิ้งไม่ได้อ่ะเด็กเหรียญอีกมันอดไม่ได้รักเด็กรักลูกรักหลานไพ่เด็กเยอะมากเลยชาวราศีกุมโอ้ยขำอ่ะนะมันมันมันคล้ายๆของมาดามอยู่เลยมันมัน เธอ อดไม่ได้มันเลยกลายเป็นภาระที่คุณจะต้องคุณจะต้องชะต้องรับผิดชอบเหมือนเหมือนลูกหลานเป็นภาระของคุณไปแล้วที่คุณจะต้องมาแบกรับเอาไว้เพราะฉะนั้นใบสุดท้ายไพ่เตือนว่าอะไร ไพ่เตือนว่า สามเหรียญโอ้ถึงยังไงนะคะสามเหรียญเขาบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามคุณเป็นคนที่มีฝีมือมีความสามารถทางด้านหน้าที่การงานดังนั้นถึงมันจะเป็นสามเหรียญก็จริงเอ๊ะถึงมันจะมีภาระรับผิดชอบเยอะก็จริงแต่ เรื่องการงานแล้วอะมันส่งผลทำให้คุณยังพอแบกรับภาระตรงนั้นไหวอะเรามาดูข้อสรุปการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของชาวราศีกุมและลัคนากุมกันบ้างการงานในช่วงของ ต้นปีตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาการงานดีโดดเด่นไปได้ฉลุยไม่มีอุปสรรคมีชีวิตเอ่อการงานของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี อาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันเพียงแต่ว่าเราอะ แบ่งจัดสรรเวลาให้ถูกต้องด้วยนะเพราะว่า <coughs> สองเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าจับปลาสองมือ ถ้าไม่ยืนให้มั่นถ้าไม่จับให้มั่นไม่แบ่งเวลาให้ดีเดี๋ยวมันจะหลุดหมดเลยทุกมือนะคะทีนี้มาช่วงเดือนของมีนาเมษามีนาเมษาเขาบอกว่าทำอะไรอ่ะต้องแบ่งเวลาเห็นไหมมันยัง มีการแบ่งเวลาเกิดขึ้นแบ่งเวลาให้ให้ถูกต้องอย่าแม้กระทั่งเรื่องการดูแลเกิดขึ้นมีนาเมษา มันเป็นช่วงโรงเรียนปิดเทอมเขาบอกแบ่งเวลาในการดูแลนะคะดูแลบุตรหลานดูแลคนในปกครองให้ดีคุณเป็นคนขี้สงสารคุณเป็นคนที่รักลูกรักหลานรักครอบครัวมันก็จะทำให้คุณเนี่ย อาจจะแบ่งเวลางานกับการดูแลไม่ไม่ ไม่ balance กันจะทำให้เงินคุณหมุนไม่ทันเกิดขึ้นได้พอมาช่วงเดือนพฤษภามิถุนาโรงเรียนเปิดเทอมแล้วอ่ะโรงเรียนเปิดเทอมแล้วทำไมหน้าที่การงานของคุณก็เริ่มที่จะมาเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนมีความน่าเชื่อถือมีคนเชื่อถือ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะมีคนสนใจคุณเยอะในสิ่งที่คุณทำแต่บางทีเนี่ยไอ้เรื่องหน้าที่การงานเกี่ยวกับด้านการสอนนะมันเหมือนกับกำลังจะหมดไฟสำหรับชาวราศีกุมกำลังอาจจะทิ้ง อาจจะทิ้งสิ่งที่ตัวเองทำทั้งๆที่กำลังดีอยู่นะ ชาวราศีกุมบอกได้เลยนะว่าเขาเป็นคนที่คิดตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ย เขาจะทำแบบคนอื่นไม่คาดคิดน่ะ ดีๆอยู่นึกจะเลิกฉันเลิกเลย มันมีเกณฑ์ของการที่ว่าอยู่ดีๆฉันจะทิ้งแล้วฉันไม่ทำแล้วฉันจะเอาเวลาทั้งหมดมาให้กับครอบครัวมาให้กับลูกหลานฉันรู้สึกว่าตอนนี้ถ้าจะต้องมาแบกรับภาระทั้งทำงานทั้งดูแลลูกหลานมันหนักเกินไปฉันจะให้เวลากับลูกหลานอย่างเดียวดีไหม มันจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นกำลังช่วงชั่งใจระหว่างช่วงเดือนพฤษภามิถุนาแต่ใบสรุปมันออกมาเป็นสามเหรียญมันก็เหมือนมีแรงกระตุ้นที่ว่าเฮ้ยแต่งานมันก็ยังดีอยู่มีคนสนใจเราเยอะอ่ะมันทำให้เขาเกิดความลังเลมันถึงได้มีตาชั่งเกิดขึ้นมาไงมันถึงได้มีจัสติกไงว่าแบ่งเวลาให้ดีให้เวลากับลูกหลานด้วยให้เวลากับงานด้วยเพราะชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีคุณยังมีแรงคุณยังมีกำลังคุณอย่าเพิ่งทิ้งนะคะเพราะว่าจะส่งผลทำให้ในที่นี้มันได้ไม่ขึ้นเรื่องการเงินแต่อย่าลืมนะว่าใบแรกมันขึ้นสิบเหรียญชีวิตครอบครัวมีความอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์ทุกแล้วสามารถเอาอาชีพที่คุณทำถ่ายทอดส่งต่อให้กับลูกหลานได้ให้กับคนในครอบครัวได้นะคะมาดูถึงเรื่อง การเงินการเงินจัดว่าเดือนต้นปีดีนะต้นปีมาเลยดีแต่เพียงแต่ว่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยต้องแบ่งใช้จ่ายให้ถูกต้องไม่ใช่ว่าเราจะช่วยเหลือ จนกระทั่งเราไม่ได้ดูไม่ดูว่าตัวเราเองเกินกำลังไหมจะช่วยเหลือใครก็ต้องดูด้วยว่าอย่าเกินกำลังของเราช่วยเหลือตามความเหมาะสมแล้วเงินจะได้ไม่ต้องเป็นเงินหมุนไงมันก็จะได้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บบ้างด้วยตัวคุณเองจริงๆแล้วคุณก็มีเงินเหลือเก็บได้เพียงแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกเฮ้ยฉันเงินมันทำไมเข้าซ้ายจ่ายขวาทำไมมันมีรายจ่ายเข้ามาเยอะจัง ด้วยเราไปแบกรับเยอะเกินไปหรือเปล่าทำไมเราไม่แบ่ง ว่าฉันช่วยได้แค่นี้นะที่เหลือเธอไปช่วยเหลือตัวเองกันบ้างนะอย่างเงี้ยมันถึงจะไปได้ถ้าแบกรับเองทั้งหมดไปไม่รอดนะคะแล้ววันหนึ่งอะถ้าเกิดไม่มีเราแล้วเขาจะอยู่กันยังไงต้องคิดแบบนี้ <coughs> เหมือนตอนนี้ ราศีกุมหรือลัคนากุมแบกรับภาระทั้งหมดไว้เองแต่เพียงผู้เดียวโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานนะคะไพ่เด็กล้อมรอบตัวคุณเลยล้อมรอบสิบ ไม้เท้าคุณแบกรับภาระเรื่องเด็กเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องบริวารเอาไว้ จนทำให้จะทิ้งงานไม่อยากทำงานอยากที่จะไปอยู่กับสิ่งที่เราอะเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงนะคะเด็กดาบหมายถึงการเป็นห่วงคุณเป็นห่วงลูกหลานจนอยากจะทิ้งงานแล้วแต่งานยังดีอยู่อะมันก็กลายเป็นว่าบางทีราศีเนี้ยเข้าใจอะไรเขายากสักนิดนึงดีๆอยู่ใครเป็นคนอื่นเขาไม่กล้าทิ้งแต่ราศีนี้เขากล้าทิ้งนะเขามีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากทำแล้วฉันเบื่อฉันทิ้งเลยจะเป็นแบบนี้ได้ได้ด้วยนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างความรักสำหรับคนโสดตอนนี้อยากมีครอบครัวแล้วล่ะแล้วก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบถามว่ามีเกณฑ์ของการที่จะมีโอกาสมีคู่ไหมมีคนเข้ามานะเพียงแต่ว่า <coughs> พอเวลามีคนเข้ามามันจะไม่เข้ามาคนเดียวสิมันจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคน หรือเราอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้นะคะ จับปลาสองมืออาจจะคบเราแล้วคบคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นพิจารณาดูให้ดีๆ หรืออาจจะเจอคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วบอกว่าโสด อาจที่จะมีลูก มีครอบครัวที่จะต้องดูแล ดังนั้นถ้าเกิดเราดันไปรักเขาซะแล้วมันถอนใจยาก มันก็เลยกลายเป็นละล้าละลัง ระหว่างการที่ต้องดูแลครอบครัวเดิม ดูแลครอบครัวใหม่นะคะ ดูให้ดีๆ <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าเลิกกันไปแล้ว แล้วมีแค่ลูกที่จะต้องดูแล โอเค ยังไม่เป็นไร แต่ในที่เนี้ยระวังการผิดศีลธรรมเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในนี้เขาเตือนอยู่ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วเขาบอกว่ากำลังมองหาความมั่นคงให้กับครอบครัว อยากทำธุรกิจ อยากทำอะไรก็แล้วแต่ที่ส่งผลทำให้มันมีความมั่นคง แล้วก็ส่งทอดต่อให้ครอบครัวได้ ดังนั้นอ่ะในช่วงของต้นปีเนี่ย ต้นปีหกเจ็ดเนี่ย คุณกำลังคิดที่จะทำอะไรหลายอย่างเหลือเกินนะคะ คิดที่จะทำอะไรหลายอย่างเหลือเกิน แล้วก็ทุกอย่างที่ต้องทำเนี่ย มันเป็นการที่ต้องฝ่าฟันด้วยตัวคุณเอง เพื่ออะไร เพื่อความสุข เพื่อความสะดวกสบายของลูกหลานของคุณ โดยเฉพาะเรื่องงานที่จะส่งทอด ถ่ายทอดต่อไปให้คนในครอบครัว ที่อาจจะทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวด้วยนะ <coughs> ต้องแบ่งเวลาให้ดี มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพก็บอกว่าสุขภาพเดินเร็วเกินไปให้ระมัดระวังข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงระวังการเป็นภูมิแพ้นะคะ ใครที่นอนไม่เป็นเวล่ำเวลา แล้วจะทำให้ส่งผลทำให้น้ำในหูไม่เท่ากัน ลุกขึ้นมาบ้านหมุนนะคะเอ่อน้ำในหูไม่เท่ากัน ความดันต่ำ ลุกขึ้นมาแล้วบ้านหมุน เวียนหัว แล้วมันจะกลายเป็นโรคประจำตัวทำให้โอ้น่ากลัวนะ มาดามก็เป็นอยู่นะ น้ำในหูไม่เท่ากันแล้ว หมอบอกเลยว่าอันนี้คือโรคประจำตัวของคุณ ในช่วงเดือนมกราคมกุมภาทำงานหนักจะทำให้คุณมีเกณฑ์ของการที่อดหลับอดนอนแล้วจะเป็นได้นะ ต้องระมัดระวัง เอ่อ อีกอันนึงก็คือการที่เครียดนะคะ เป็นโรคเครียด ซึมเศร้าเกิดขึ้นได้ พักผ่อนบ้างนะคะ ปล่อยวางบ้างกับเรื่องงาน แต่อุบัติเหตุ เอ่อ โรคร้ายๆไม่มีนะ มาถึงเรื่องโชคลาภกันบ้าง เขาบอกว่าโชคลาภเลขของคนในครอบครัว ถ้าเกิดมีลูกหลานที่เกิดใหม่ก็ซื้อเลขอันนั้นแหละ แต่ทีนี้อย่าลืมนะว่ามันไม่ได้ขึ้นไพ่เงินเลย มันก็เลยเป็นทุกขลาภนะ พอมันถูกหวยปุ๊บมันจะมีเรื่องเปลี่ยนมือออกไปทันที มันจะมีเรื่องที่จะต้องลูกหลานไม่สบายมั่ง อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะมั่ง มีเกณฑ์ของการเดินทางมั่ง ไอ้นั่นเสีย ไอ้นั่นซ่อมบ้าง มันเขาเรียกว่ามันมีเกณฑ์ของการที่พอได้เงินมามีเรื่องเสียเงินทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะมันเป็นทุกขลาภ แต่ถามว่ามีโชคลาภไหม มีแต่ไม่มาก ต้องบอกก่อนเลยว่ามีแต่ไม่มาก เป็นเลขของคนในครอบครัวหรือเป็นเลขบ้านเลขที่ก็ได้นะคะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วก็เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดาม ไปที่ Facebook ของมาดามค่ะ มาดามณัชคนอ่านดวงทัก inbox ไปมีค่าครูนะคะ ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ